การที่คุณพูดเก่งนะครับอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณสามารถสร้างยอดขายจากการไลฟ์สดได้เสมอไปนะครับเพราะวันนี้ครับการไลฟ์สดปัจจุบันนะครับมันพัฒนาไปมากกว่าการพูดเก่งแล้วครับการไลฟ์สดที่ดีถ้าคุณอยากสร้างยอดขายได้นะครับคุณต้องเข้าใจจังหวะของการไลฟ์สดให้ได้ครับก่อนขึ้นไลฟ์เราควรทำอะไร คุณต้องรู้ก่อนนะครับว่ามันมีฟีเจอร์แบบไหนมี mechanic แบบไหนที่ support ทำให้คนเห็นไลฟ์เราเยอะๆระหว่างไลฟ์เราควรพูดอะไรเราควรหยิบสินค้าอันไหนเข้ามาชูหยิบสินค้าอันไหนมาดึงคน ตรงนี้คุณก็ต้องวาง mechanic ให้ดีรวมถึงโปรโมชั่นหรือแคมเปญพวกการส่งเสริมการขายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแจกรางวัลหรือโปรโมชั่นต่างๆที่เป็นไลฟ์ไฮไลท์ที่ TikTok ทำมาเป็นฟีเจอร์ support ทำให้คนเห็นไลฟ์เราเยอะๆ คุณก็ควรรู้ให้ได้นะครับว่ามันใช้งานยังไง และจังหวะไหนคือจังหวะที่คุณควรเปิดใช้พวกฟีเจอร์นี้ แล้วเมื่อคุณไลฟ์สดเสร็จแล้วล่ะ ข้อมูลอะไรบ้างครับที่คุณควรวิเคราะห์ เครื่องมือหรือฟีเจอร์อะไรของทาง TikTok บ้างครับที่ทำมา support ทำให้เราสามารถพัฒนาการไลฟ์เพื่อทำให้การไลฟ์ครั้งถัดไปของเราสามารถสร้างยอดขายขึ้นมาได้เยอะกว่าเดิม และนี่แหละครับคือข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับที่คนไลฟ์สดหลาย ๆ คนที่เป็นมือใหม่หรือกำลังไลฟ์มาสักพักแล้วไม่ได้ยอดขายเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้ process พวกนี้ครับเพราะบางทีเราจะเข้าใจนะครับว่าการไลฟ์สดมันคือแค่การพูดเก่งอย่างเดียว แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ คนที่เขาสามารถสร้างยอดขายหลักแสน หลักล้านได้จากในไลฟ์เนี่ยก็เพราะว่าเขารู้เทคนิคต่างๆครับว่าเขาควรทำอะไรในจังหวะไหนบ้าง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังไม่รู้ว่าในแต่ละครั้งที่เราไลฟ์สดเนี่ยในแต่ละจังหวะเราควรทำอะไรบ้างนะครับผมอยากเชิญชวนพวกเรานะครับได้มีโอกาสมาพบกันในคลาสนะครับกับคลาส LSQUARE ครับกับจักรวาลการไลฟ์สดที่สอนโดยผมเองครับโค้ชมาร์ทครับ TikTok Expert ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับคลาสนี้จะพาทุกคนนะครับมาเข้าใจจักรวาลของการไลฟ์สดนะครับห้าข้อที่คนไลฟ์สดควรรู้ครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากขายดีนะ คุณควรรู้เรื่องอะไรบ้าง จังหวะแต่ละอย่างในไลฟ์ตั้งแต่เริ่มต้นไลฟ์ระหว่างไลฟ์ก่อนไลฟ์คุณควรทำอะไรบ้างและฟีเจอร์ที่ TikTok เอามา support เรา มันมีอะไรบ้าง ผมสรุปมาให้เรียบร้อยครับกับคลาสในวันนี้ยังไงถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากไลฟ์สดแล้วสร้างยอดขายได้มาพบกันในคลาสนะครับที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วคลาสนี้เป็นคลาสสุดท้ายของปีนี้นะครับถ้าพลาดครั้งนี้ไปรอพบกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับ